สวัสดีค่ะ พบกับใจในช่อง P&A Family Channel วันนี้ก็มาบอกเทคนิคขายดีของร้านค้าอีกแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาโอกาส หรือใครที่กำลังมองหาวิธี ว่าทำยังไงที่ร้านจะขายดี วันนี้ใจมีเทคนิคมาแชร์อีกแล้ว มีประสบการณ์มาแชร์อีกแล้วนะคะ การที่เราจะขายดีอ่ะหนึ่งเลยนะ เราต้องมีบริการที่ดีเหมือนกันค่ะ ก็คือบริการที่ดีแบบไหน เวลาที่ลูกค้าเข้ามาเราสามารถแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าได้ <laughs> บริการที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มันจะทำให้แบบเวลาที่ลูกค้าเขาเข้ามาเขาเห็นแม่ค้าแบบยิ้ม <laughs> ยิ้ม ยิ้ม ชวนลูกค้าคุย ชวนลูกค้าหัวเราะ มีเรื่องให้มาเม้าท์มอยนะคะ ลูกค้าก็จะชอบแบบนั้นนะสำหรับเทคนิคที่ใจทำเลยก็คือเวลาที่แบบ ลูกค้าเข้ามานะคะ ใจจะเลือกในการบริการเลยว่าวันนี้ลูกค้าจะรับอะไรดีคะ ก็จะแนะนำเขาอย่างสมมติว่าเขาถามหา ยานะคะสำหรับยาพาราคือบางคนเขาจะติดตัวชื่อเนาะยาพาราเซตามอลมีไหมคะ เราต้องมารู้แล้วว่ายาพาราเซตามอลอ่ะมันใช้กินเพื่ออะไร ยาพาราก็คือจะกินแก้ลดไข้แก้ปวดนะคะ เราสามารถที่จะแนะนำยี่ห้อแบบอย่างของไทลินอลหรือยาซาร่าที่เป็นแผงแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคือเราสามารถแนะนำลูกค้าให้เขามาเอาตัวนี้ไปทานแทนยาพาราเซตามอลได้ และมันก็กินดีกว่ากันนะเราต้องมีแบบว่าเราต้องมีกลยุทธ์ในการขาย และเราต้องมีวิธีการพูดคุยกับลูกค้าว่าเฮ้ยเราจะพูดกับลูกค้ายังไงดี เราจะแนะนำกับลูกค้ายังไงดีนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเขาได้สินค้าจากร้านเราไป โดยที่เขาไม่ต้องเข้ามาแล้วกลับไปมือเปล่า ทีนี้วิธีการแนะนำก็คือเราจะต้องบอกกับลูกค้าไปเลยว่าเนี่ยถ้าเรากินตัวนี้นะมันจะดีแบบนี้แบบนี้คือมันเป็นยาลดไข้เหมือนกัน อันนี้คือเทคนิคที่ใจทำแล้วมันได้ผล กับลูกค้าหลาย ๆ คนนะคะ ส่วนน้อยมากเลยที่เขาจะบอกว่า งั้นเดี๋ยวไปหาร้านอื่นเนี่ยค่ะ คือปกติแล้วใจก็จะ คอยแนะนำลูกค้าเรื่อยๆว่าเฮ้ยลองกินตัวนี้ดูนะคะ ลองเปลี่ยนดู อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าเวลาที่ปวดท้อง เขาจะติดยี่ห้อของ การกิน ยาธาตุน้ำขาว ทีนี้พอใจมาเปิดร้านแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะไม่มียาธาตุน้ำขาวขาย แต่ว่ามันจะมีตัวแอนตาซิดน้ำแล้วก็ยี่ห้อของยา AX ซึ่งมันเป็นตัวลดกรดเคลือบกระเพาะหรือยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเช่นเดียวกัน คือสรรพคุณอ่ะเขาจะเหมือนกันกับยาธาตุน้ำขาวเลย พอใจลองแนะนำลูกค้าไปครั้งแรก ลูกค้าก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวลองก่อนเพราะว่าตัวยายี่ห้อเนี้ยเขาไม่เคยกิน แต่พอเขาได้ทดลองแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยมันดีแล้วมีการบอกต่อกับเพื่อนๆหรือบอกต่อกับคนอื่นๆนะคะเหมือนเขาว่ากินตัวยานี้แล้วดีนะปวดท้องมาเนี่ยมันหายเลยกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกเย็นกระเพาะเนี่ยค่ะสำหรับคนที่แบบ เป็นอาการแบบเนี้ยสามารถกินได้เลยดีมากดีมากเนี่ยค่ะคือลูกค้าใจเขาจะบอกต่อๆกันมันเลยทำให้ ร้านของใจอ่ะสามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้แล้วก็สามารถที่จะเวลาที่เราแนะนำเข้าไปอะค่ะคือเราจะยกตัวอย่างไว้ว่าเนี่ยอย่างพี่คนเนี้ยเขาไปมาซื้อแล้วเขาบอกว่ามันดีเขาก็แนะนำต่อได้ถ้าพี่ไม่เชื่อลองไปถามลูกค้าคนนี้ดูนะเขามาซื้อประจำอะไรเงี้ย และเขาก็จะเปิดใจทดลองเนี่ยก็เป็นการ ทำให้ร้านค้าของเราค่ะเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น เทคนิคเนี้ยสามารถเอาไปใช้กับ ตัวสินค้าตัวอื่นๆได้เหมือนกันนะคะที่มันเป็นแบบว่าเหมือนสินค้าแบบคล้ายๆกันสรรพคุณเหมือนกันหรือว่า ตัวช่วยที่เหมือนกันแต่ว่าคนละยี่ห้อเนี่ยบางทีลูกค้าจะติดที่ยี่ห้อนะคะ ส่วนมากเลยแหละลูกค้าจะติดที่ยี่ห้อว่าเฮ้ยเขาเคยกินยี่ห้อนี้หรือเขาเคยกินชื่อตัวเนี้ยเขาก็จะแบบเอาแต่ตัวนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เนี่ยค่ะเทคนิคข้อที่1นะก็คือการบริการลูกค้านะคะ ข้อที่2ที่ใจทำอยู่แล้วมันได้ผลนะก็คือ เรา รู้จัก ลูกค้าเราต้องดูว่า ลูกค้าคนนี้เขา มีนิสัยเป็นยังไงการใช้ เรียกอะไรอะ คือการจับจ่ายใช้สอยของเขาอะค่ะเขาจะแบบว่าเขาจะชอบซื้อสินค้าประเภทไหนเราต้องแบบสังเกตดูด้วยว่าเฮ้ยวันนี้เขามาเขาต้องการอะไร เขา ขาดเหลืออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเขาซื้อ สินค้าประเภทนมเงี้ยใจก็จะบอกว่า อยากกินน้ำส้มหรือขนมเพิ่มไหมอะไรเงี้ยใจก็จะชอบถามแต่ว่าลูกค้าโดยทั่วไปเนาะเขาก็จะเลือกสินค้ามาเสร็จก็มาคิดเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ เขาก็แบบว่า บางทีเขาแบบ เลือกมาครบแล้วใจก็จะแบบหาเรื่องตลกหรือว่าสอบถามเขาว่าวันนี้กินข้าวหรือยังวันนี้คือเราเขาชอบความใส่ใจของเราอะค่ะคือถ้าเราแบบ ดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนเขาเป็น ครอบครัวของเราอะ มันจะทำให้แบบเวลาที่เขามาแล้วเขาได้รับสิ่งที่ ร้านทั่วไปหรือร้านอื่นๆไม่เคยให้เขาอ่ะเขาก็จะชอบตรงจุดนี้อันนี้สำหรับลูกค้าที่ใจบริการไปนะ คือเขาชอบให้เราดูแลเขาเขาชอบให้เราเอาใจใส่เขาเขาชอบให้เราแบบ เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรไหมอะไรยิ่งถ้าแบบวันไหนที่ใจสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เขาเหงาหงอยจังเลยเงี้ยใจก็จะบอกอ้าววันนี้เป็นอะไรมาคะไม่สบายหรือเปล่าก็คือ ใจจะชอบแบบสอบถามสารทุกข์สุขดิบของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการหรือว่าแบบ จะชอบคุยเล่นแซวให้สนุกค่ะคือบางทีพี่เขาเครียดๆมาก็ มาฟังเพลงหมอลำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาได้รับความสนุกได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเราอะค่ะ เขาจะกลายเป็นลูกค้าขาประจำหรือถ้าเรามีการแบบแนะนำวิธีการ ซื้อของว่า ลองใช้ยี่ห้อนี้ดีดูไหมคะมันช่วยประหยัดงบประมาณนะอะไรเงี้ยคือราคามันถูกนะแล้วก็จากที่ใจสอบถามลูกค้าหลายๆคนที่เขาเอาไปลองใช้อ่ะมันใช้ดีมากเลยนะคะเนี่ยนี่ก็เป็นการแบบ ช่วยให้เขาแบบ ประหยัดงบมากขึ้นแล้วก็จะมีแบบว่า เขาประหยัดเงินได้ไปซื้ออย่างอื่นอีกด้วยนะคะถึงแม้ว่าบางทีอะเนาะใจเชื่อเลยว่าร้านค้าแต่ละร้านค้ามันจะไม่มีของครบ มันจะไม่มีของครบเพราะฉะนั้น ถ้าร้านเราไม่มีสินค้าตัวไหนอะเราก็จะบอกลูกค้าไปเลยโอ้ยต้องขออภัยด้วยนะคะที่ร้านเราไม่มีเดี๋ยว พี่หรือน้องหรือเพื่อนลองไปซื้อร้านนู้นดูนะเผื่อเขามีอะไรเงี้ยใจก็จะแนะนำไปอย่างนั้นคือใจเชื่อเลยว่าร้านโชห่วยทุกร้านหรือร้านค้าที่เปิดใหม่ๆสินค้ามันจะมีไม่ครบแต่ว่า เวลาที่เราตอบลูกค้าไปอะค่ะหมายถึงว่า เวลาที่เราคุยบอกกับลูกค้าเราก็จะบอกเขาว่าอุ้ยต้องขออภัยด้วยนะคะตอนนี้ที่ร้านเราไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าใจจะหามาไว้ขายให้นะ มันก็จะเป็นการตอบลูกค้าที่แบบซอฟต์ๆทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราก็ใส่ใจเขานะคือถึงแม้สินค้าตัวนี้จะไม่มีแต่เราก็ยังแบบอยากที่จะเอามาขายเพื่อที่จะให้เขากลับมาซื้อที่เราอันนี้คือเป็นการเอาใจใส่ลูกค้า การดูแลลูกค้าการเอาใจใส่มันเป็นการเพิ่ม กระตุ้น ยอดขายให้กับร้านเรามากๆเลยใจเชื่อเลยว่าถ้าเทคนิคเนี้ยทุกคนลองเอาไปใช้ดูลองเอาไปปรับใช้ดูนะแต่เราไม่ต้องพูดใช้เสียงแบบรุนแรงนะคะแล้วก็พูดแบบซอฟต์ๆอย่างเงี้ยเหมือนใจพูดอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยพี่เนี่ยอันเนี้ยมาใหม่ลองเนี่ยนะลองดูนะอะไรเงี้ยหรือตัวสินค้าเนี้ยค่ะมัน ราคาถูกนะพี่ลองเอาไปลองดูไหมลองซองเล็กก็ได้อะไรเงี้ยใจก็จะแนะนำแบบนี้แล้วพอเขามีการซื้อแล้วเขาทดลองใช้อ่ะมันใช้ดีเขาก็กลับมาซื้อซ้ำซึ่งปกติแล้วใจจะเจอลูกค้าแบบนี้เยอะมากและมันก็ได้ผลนะคะอันนี้ก็เลยอยากเอามาแชร์อยากเอามาเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองเปิดร้านตั้งแต่ ใจเปิดมาก็ 4-5 ปีแล้วนะคะนี่คือประสบการณ์ที่ อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่ใจทำมาตลอดแล้วก็ทำได้ผลด้วยนะคะ จนตอนนี้ใจก็จะมีฐานลูกค้าตั้งแต่เด็กเล็กๆไปจนถึงวัยที่แบบเป็นผู้สูงอายุแล้วค่ะที่เขาจะชอบเข้ามาให้เราบริการแล้วก็ถ้าวันไหนที่ใจไม่ได้อยู่หน้าร้านนะเขาก็จะถามหาแล้วเอาไอ้ใจไปไหนอ่ะ มันก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็เป็นแบบเหมือนเราคุ้นเคยกับเขาเขาคุ้นเคยกับเราเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ ร้านค้าของเราอ่ะไม่เหงา ใจเชื่อเลยนะว่าทุกคนอ่ะจะมีแบบ คือทุกคนเป็นแม่ค้าอยู่แล้วอะทุกคนจะต้องมีการบริการ การดูแลเอาใจใส่ที่ดีต่อลูกค้า มันจะทำให้ลูกค้าที่เขาเข้ามาใช้บริการนะคะ ได้รับ เขาเรียกอะไรอะได้รับความพึงพอใจ คือเขาอะมาแล้วเขามีความสุข มาแล้วเขาสนุก มาแล้วเขาได้สินค้าที่เขาอยากได้ เขาก็จะอยากมาอีก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบริการเขาไม่ดี เราไม่มีการเอาใจใส่เขาอะเขาก็จะไม่มาที่ร้านเราเลยนะ จริงๆ อันนี้มาแบบนิ่งๆนะคะ มาแบบนิ่งๆเนี่ย เอาแบบเน้นๆเลย เอาแบบเนื้อๆเลยนะ และทีเนี้ย ถ้าเราอยากได้ลูกค้าประจำ เราจะต้องรู้จักคนคนนั้นว่า ปกติแล้วเขาคนเป็นคนแบบไหน นิสัยใจคอเป็นยังไง บางทีเราต้องศึกษาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้มีแบบโมเมนต์ในการพูดคุย ข้อที่ 3 ก็คือการพูดคุยกับลูกค้า ซึ่งการพูดคุยกับลูกค้าเราจะต้องเลือกบุคคลว่าคนนี้เป็นคนแบบไหน สมมติว่านายกเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส ส่วนนางขอเป็นคนที่แบบใจร้อนวู่วามอย่างเงี้ย เราก็จะต้องแบบมีวิธีการพูดคุยกับลูกค้าว่า เฮ้ย คุณจะมาซื้อของอันนี้ คุณอยากได้อันนี้เพิ่มไหมคะ หรือลูกค้าบางคนที่ เข้ามาในร้าน จะเป็นลูกค้าใหม่หรือลูกค้าเก่า ใจเชื่อเลยว่า ทุกคนจะต้องเจอและทุกร้านจะต้องเจอนั่นก็คือการสอบถามสินค้าค่ะ อย่างบางทีเราจัดโซนไว้แล้วเนาะ ลูกค้าเข้ามาก็จะแบบว่าหาสินค้าไม่เจอ อ้าวพี่ ใจจะเจอคำถามบ่อยมากเลย ใจหนู น้ำตาลอยู่ล็อกไหนคะ กะทิอยู่ล็อกไหนคะ หรือสบู่แชมพูอยู่ล็อกไหนคะ อันเนี้ย บางทีนะคะ บางทีเราแบบกำลังวุ่นๆคิดเงินให้ลูกค้าอยู่เนาะ เราก็จะแบบเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอะไร คือเราต้องมีการตอบรับในสิ่งที่เราได้ยินหรือในสิ่งที่ลูกค้าถาม เราต้องมีการตอบรับทันที แต่ว่า เราจะตอบเขาแบบว่า อ๋อ อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูคิดเงินให้ลูกค้าคนนี้แป๊บนึง หรือเราจะบอกเขาว่า มันจะอยู่โซนฝั่งนู้นฝั่งนี้ เพื่อให้ลูกค้าเขาได้เดินหา สักพักหนึ่งเราก็จะถามเขาว่า หาเจอไหมคะ ถ้าเขาบอกว่าหาไม่เจอ เราก็บอกเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวใจคิดเงินตรงนี้แป๊บนึง อะไรเงี้ย คือเราจะต้องมีการตอบรับลูกค้าในขณะที่เขาถามทันที แต่เมื่อไหร่ที่เราเงียบปั๊บ ลูกค้าเขาจะแบบว่า เออ ไม่สนใจเขาหรอ อะไรเงี้ย นี่คือ แบบ เน้นๆที่ใจทำอยู่นะ แล้วมันก็ได้ผลจนตอนนี้ใจก็ได้ มีลูกค้าประจำ คือลูกค้าประจำเขาก็จะมาซื้อของทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ยอดขายที่ร้านดีขึ้น บวกกับสินค้าที่เรามีเยอะขึ้นอยู่แล้ว มันเลยทำให้เป็นจุดที่ ลูกค้าเขาอยากจะเข้ามาซื้อ แล้วก็ ที่ใจสอบถามหลายๆคนเนาะหมายถึงว่าลูกค้าหลายๆคนที่เขาเข้ามาค่ะ เขาจะบอกว่า ร้านเราอ่ะเป็นร้านที่มีสินค้าครบ เขาก็เลยอยากที่จะเข้ามาซื้อ มันเลยทำให้ใจอ่ะขายของได้เยอะขึ้น บวกกับการบริการที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสให้กับลูกค้า ใจเชื่อเลยว่า ทุกคนจะขายดี และจะดีไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ใจก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะ ที่มาเปิดร้าน ค้าเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นทั้งร้านโชห่วยหรือเป็น partner ร้านถูกดีมีมาตรฐาน เทคนิคเนี้ย ก็คือเราสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยใจไม่หวงนะคะ เพราะว่าใจทำแล้วมันได้ผลจริงๆ มันทำให้เพิ่มยอดขาย ถึงแม้จะไม่มากเหมือนกับคนอื่น แต่ว่าสำหรับใจแล้วอ่ะ มันยอดขายมันเพิ่มจากเมื่อก่อนที่ใจขายได้แค่หลักพัน จนตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นหลักหมื่นแล้ว ใจถือว่ามันประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ ยังไงก็ ฝาก <laughs> เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง P&A Family Channel ของใจด้วยนะคะ ใจจะออกมาเล่าประสบการณ์ แล้วก็แชร์ประสบการณ์การทำร้านค้า แล้วก็การทำการเกษตรให้กับเพื่อนๆฟัง ให้เพื่อนๆดูว่าเทคนิคนี้ที่เรายังไม่เคยทำหรือ เราทำแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จเนี้ยค่ะ มันก็ได้เทคนิคไปเพื่อที่จะได้ทดลองทำกันอีกเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ